ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Hot Wheels Unleashed เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมรถแข่งที่ผมอยากจะเอามาเล่นให้ดูนะครับสำหรับเกมนี้จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเกมรถแข่งนะ มันเป็นรถที่แบบเป็นรถของเล่นอะแข่งกันนะครับ มันไม่ใช่รถจริงๆนะครับ มันจะแตกต่างจากเกมรถแข่งเกมอื่นก็ตรงนี้แหละนะครับ คือมันจะเป็นแบบไม่ใช่รถจริงอะมันคือรถของเล่น Hot Wheels เลยอะคือเราบังคับตัวรถ Hot Wheels ที่เป็นของเล่นเนี่ยแข่งกันเลยนะครับในรางเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย โอเค เกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ก็เลือกไปภาษาไทยนะครับดนตรีเกมนี้ผมว่าผมปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ กลัวเสียวอาจจะโดนลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับ ปิดไว้ก่อนเพื่อความชัวร์เนาะ ความละเอียดก็ 2K นะครับ คลิปนี้ การตั้งค่า ผมปล่อยมัน auto แบบนี้แล้วกันนะ มันปรับไปให้สูงสุดนะครับ คิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะกิน Spec มาก โอเค ขอต้อนรับสู่ Hot Wheels Unleashed นะครับ มาดูกันว่าพาหนะที่รอคุณอยู่ในกล่องสุ่มเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับมาถึงก็สุ่มรถเลยฮะ มาถึงก็กาชาเลยครับ เปิด รถอะไรเอ่ย อ๋อ มีไฟลุกด้วย เย็ดเค เฮ้ย สวย นะครับ อันนี้เป็นคาเมโลนะครับ เฮ้ย สวยสวยสวยดูดิผมว่า texture เกมนี้ทำดีมากเลยนะ ด้วยความที่เกมนี้น่ะ คือเขาไม่ได้เป็นรถจริงนะ มันเป็นรถของเล่น แล้วก็ texture ต่างๆของตัวรถเนี่ย มันดูแล้วแบบ ดูแล้วเหมือนของเล่นจริงๆเลยนะ เนี่ยดูแสงเงา ดูตัว texture อะรู้สึกว่ามันเป็นโลหะจริงๆเลย โลหะของเล่น Hot Wheels จริงๆอะส่วนตัวผมก็สะสม Hot Wheels อยู่แล้วนะ ดูแล้วแบบรู้สึกแม่งคือเหมือน Hot Wheels ที่กูซื้อมาเลยเนี่ย <laughs> นะครับ เหมือนกับ Hot Wheels ที่ผมสะสมอยู่เลยอะพวกตัวสีตัว texture เนี่ยทำดีมากเลยนะ ผมว่า ทำโมเดลมาสวยเลยอะเหมือนรถ Hot Wheels ของเล่นจริงๆเลยอะแล้วก็ stat รถคันนี้เหมือนจะไม่ได้ดีเกินแล้วก็ไม่ได้ช้าเกินนะ อยู่ประมาณกลางๆนะครับผม โอเค ต่อไป อ๋อ เปิดหลายกล่องเหรอ โอเค เปิดต่อครับผม ได้รถอะไรเอ่ย ชึบอุ้ย เฮ้ยนี่เท่ อันนี้มาแนวแบบว่า funny car นะ รถ drag ในเกมชื่อว่า Super Charge เรื่องของ stat ก็กลางๆเนาะ โอเค ต่อไป มีกล่องเหรอ เปิดไปเรื่อยๆฮะ มีให้เราเปิดกี่กล่องวะเนี่ย อุ้ย รถอะไรวะเนี่ย รถเครื่องปิ้งขนมปังเนี่ย <laughs> อันนี้ออกแนวน่ารักนะ แล้วก็รู้สึกว่า stat จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เบรกดีอย่างเดียว <laughs> ในครับผม แต่รู้สึกว่า boost จะเยอะนะ มีกด boost ได้หลายครั้งนะ รู้สึก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ยังเล่นไม่เป็นนะ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลย หมดแล้วปะโอเค เปิดฟรี3คันนะครับ ได้มาประมาณนี้ รู้สึกที่ดูดีสุด ดูเท่สุดก็น่าจะเป็นคาเมโลนี่แหละ นะครับ ดูดิ สีมันสวยมากเลย ดู texture ดิ ผมชอบมากเลยอ่ะ อันนี้คือให้เราเลือกรถใช่ไหมงั้นผมเลือกเป็นคาเมโลนี่แหละนะครับ โอเค มีระดับความยากนะครับ มีปานกลาง ยาก สุดขีดนะครับ โอเค เอาเป็น ยากประมาณกลางๆก่อนแล้วกันนะ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมาปรับทีหลังได้นะครับ หน่วยวัด มีเมกา นานาชาติ ถ้าเราเลือกเป็นเมกานี่พวกหน่วยต่างๆ มันจะเป็นไมล์ป่ะ นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นนานาชาติน่าจะเป็นพวกกิโลอะไรพวกนี้ไหมนะครับ โอเค ต่อไป ยังไงต่อนะ เริ่มแข่งเลยเหรอ เอาวะเริ่มเลยครับผมแล้วมันบังคับยังไงวะเนี่ยอันนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับ น่าจะคล้ายๆ Forza แหละมั้ง กดแบบ RT ในการเร่งไหมนี่ไงมีสอนอยู่นะครับกด RT เร่งโอเค ยังไงครับผมเริ่มยัง กดค้างรอแล้ว ไปปืด โอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาประมาณนี้ต้องทำความคุ้นชินนิดนึงนะเกมใหม่ ขับสนามแรกๆอาจจะขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วกด boost ยังไงวะเนี่ย รู้สึกว่าคันนี้จะเป็น boost แบบชาร์จนะครับโอเค LT เพื่อเบรก โอเค ว้าวเบรกเบรกอ๋อ drift ได้ อ๋อเบรกแล้วมันสไลด์ให้เลยฮะ อารมณ์เหมือนเล่น Speed Drift อะนะครับ เบรกเข้าโค้งมันจะสไลด์เลยง่ายๆ นะครับโอเคโอเค กด A เพื่อ boost โอเคปื๊ดอ๋อคันนี้เป็นแบบหลอดนะ รู้สึกว่ามันจะมีแบบกดเป็นช็อตๆกับกดเป็นแบบกดค้างรู้สึกว่าคันนี้ต้องกดค้างนะครับ อืดนี่อย่างนี้โอเคสวยว้าว drift ตามคนอื่นไม่ทันเลยวะ เร่งไหม บางครั้งสนามแข่ง Hot Wheels อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยากท้าทายแรงโน้มถ่วงอ๋ออันนี้คือมันจะขึ้น loop ใช่ไหม เราต้อง boost อืดต้องเปิด boost โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่5นะครับ drift ตั้งหน่อย boost โอเคเอ้ยชนตูดเอ้ยหลุดรางชิบหาย ไงต่อเอาแข่งต่อได้ใช่ไหม อ๋อกดเกิดใหม่ได้โอ้แล้วมาเกิดข้างหลังเลย <laughs> เราก็ไม่รู้นะตอนแรกโอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอียงไปด้านหลังเอียงไปด้านหน้าอ๋อเวลาเราเหินใช่ไหมเราสามารถควบคุมตัวรถได้โอเค อ๋อนี่ไงเราสามารถควบคุมได้นะ อืด ว้าว เราอยู่สุดท้ายเลยเนี่ยนะครับ โอ้ถ้าไม่พลาดตกรางเมื่อกี้เราที่1ไปแล้วนะคอยมองให้ดีๆบนถนนมีเซอร์ไพรส์รออยู่เพียบ โอเคอ๋อด้านหน้ามีแมงมุมอะโอ้มันยิงกระสุนด้วยว้าว โอ้ติดอย่างนี้เลยเหรอ ผมก็นึกว่าให้หลบกระสุนที่มันยิงมานะต้องหลบที่มันยิงมาแล้วด้วยบนถนนเมื่อกี้ไม่รู้อะ <laughs> เล่นครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยมั่วๆหน่อยฮะ โอเค แล้วทำไมล้อเรามันติดไฟอะไรวะนะครับ โอเคแล้วจะตามแซงทันไหมเนี่ย เบรก อืด โอ้โห เข้าเส้นแล้วนะครับ โอเค ยังไงต่ออ๋อเล่นต่อใช่ไหมนึกว่าจบแล้วอ๋อมี3รอบอันนี้รอบ2โอ้แล้วคันอื่นไปไหนหมดเนี่ย <laughs> เราอยู่ที่โหลเลยนะ อืด ขออย่างน้อยขอแซงสักคันสองคันก็ยังดีนะไม่เอาที่โหล โอเคขอแซงนะพี่อืดไปครับ ไปครับ ว้าว อืด เบรก อืดเราลงมาอยู่ที่โหลแล้วนี่ว่าด้านหน้ามี boost นะ boost หน่อยใช่ boost ปะวะ ว้าว อืด อืดโอเคไปครับ ไปครับโอ้โหเราอยู่รองโหลเลย เข้าโค้งยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เกมนี้ ว้าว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  รถตีลังกาฮะแต่ยังรอดมาได้สวย โอเค ไปครับอุ้ยเบียดรถคันเขียวทวินมิวนี่หว่าเนี่ย จำชื่อได้นะคันเขียว ระวังใยแมงมุมอะ เอ้ยจะหลบขอบโอเคสวย ไปครับผมด้านหน้าเป็นลูปด้านหน้าเป็นลูปยังไงยังไง โอเค โอเคเราอยู่ที่3แล้วเนี่ย <laughs> ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะมาแบบงงๆเบรกหน่อยโอ้โหชนขอบ ในตัดออกโค้ง สวย รอบสุดท้ายนี่ครับ final lap แล้วยังไงเบียดเฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยโอ้บอทโคตรโกงเอา แม่งเบียดผมรถหงายอ่ะ <laughs> โคตรโกง โอ้โห แล้วเบรกคืนอย่างนั้นบ้างได้ไหมเนี่ย นะครับ โอ้แล้วตกมาอยู่ที่7แล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ขึ้นเป็นที่3มาหน่อย เบรก เบรกเร็วไปหน่อย ยังไม่ค่อยชินนะกับการเข้าโค้งเกมนี้งงๆอยู่นะ ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ไปครับบูทไป บูทไปโอ้โหเวลาขึ้นหลุมนี่มีอาการหูอื้อเลยนะเสียงจะแบบอื้อ เวอร์เวอร์ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วโอเคสวย ยังไง เหินบังคับรถลงสวยสวยไป เอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ยเอาวะเฮ้ย เอาเฮ้ยเบียดแม่งเบียดแม่งไปแล้วครับระวังยังมุม หลบขอบเอ้ยโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหอะไรจะเป๊ะขนาดนั้นโอ้โห <laughs> มันยิงโดนผมแบบเป๊ะมากอ่ะ ผมว่าผมหลบแล้วนะ ตกมาอยู่ที่9เลย จะขึ้นที่1อยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้โหจบละ โอ้โหจบแล้วด้านหน้าเส้นชัยเลยครับผม โอ้โห กะเข้าแบบอันดับสวยๆสักหน่อย ไปเข้าไปที่อะไรเนี่ย นะครับโอ้โหเสียดายนะเมื่อกี้ช็อตตรงแมงมุมเมื่อกี้ โอ้เข้าไปที่7ครับผม โอเคต่อไป นะครับโอ้ถ้าไม่โดนแมงมุมยิงเมื่อกี้นะผมว่าที่1ได้เลยนะครับโอเคเฮ้ยได้สุ่มรถฟรีนะครับ มีหมดอะไรบ้างเนี่ยห้องใต้ดินคอลเลกชันร้านค้าขอดูร้านค้าหน่อยนะมีอะไรบ้างนะกล่องสุ่ม อ๋อกล่องสุ่มราคา500เหรอ กล่องสุ่มที่มีเอาแล้วมีกล่องฟรีอยู่กล่องนึงเปิดดิ รออะไรล่ะ ชึบ อุ้ย Roger Dodger แนวแบบรถ American muscle นะเครื่องเบลเลอร์เลยนะ อุ้ยโคตรเท่โคตรเท่โอ้แล้วอัตราเร่งโคตรดีนะครับ สวยสวยสวยโอเค คอลเลกชันนี่คืออะไร นะครับอ๋อเป็นรถทั้งหมดในเกมปะน่าจะเป็นรถเราเลยนะอันเนี้ยนะครับเพราะว่าผมซื้อตัวตอนซื้อเกมผมซื้อตัวแพงสุดมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถที่แถมมากับพวก DLC อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นพวกรถที่เรายังไม่ปลดล็อกใช่ป่ะ สรุปแล้วตรงนี้ก็คือรถเราหมดเลยเนี่ยรถเราเยอะมาก <laughs> นะครับผมแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเหรอมีค่าอัปเกรดนะครับ200มีแยกส่วนได้ด้วยแยกส่วนไปทำอะไรวะ นะครับงงๆอยู่นะเดี๋ยวอาจจะต้องใช้เวลาศึกษานิดนึงนะ อันนี้ห้องใต้ดิน อ๋อเป็นแบบ สร้างสนามเองป่ะเนี้ย เดี๋ยวขอลองหน่อยดิ หรือไม่ใช่ สร้างสนามเองทำไมมีให้เราเลือกบันไดด้วยวะ หรือมันแค่ห้องของเราเฉยไม่ใช่สนามปะมีของตกแต่งน่าจะเป็นห้องของเราเฉยนะเอ้ยมีหูฟังด้วย gaming สุดเฟี้ยวนะโคตรหวานเลยนี่แค่ห้องของเราเฉยนะไว้ตกแต่งพื้นที่ถ้วยรางวัล อ๋อ เฮ้ยมีเก้าอี้ gaming ด้วยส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 วย ห้องสวยนะนอกจากจะเป็นเกมแข่งรถ Hot Wheels แล้วยังแต่งห้องให้ด้วยนะครับ โอเคออกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาศึกษาให้หลังนะตรงนี้ ตรงไหนอีกอะโหมดด่วนอ๋อนี่คือการแข่งใช่ไหมมีแข่งจับเวลาแข่งด่วนน่าจะหมายถึง Quick Race นะครับแบ่งหน้าจอน่าจะหมายถึงการเล่น2คนในจอเดียวปะอันนี้ผมไม่ชัวร์ นะครับ Track Builder อ๋อนี่คือสร้าง map เองนะครับ ลงรถ ขอดูหน่อยนะครับสำรวจนิดนึงเพิ่งเล่นครั้งแรก นี่คือโหมดสร้าง map ครับผม อันนี้เราจะเอาชิ้นนี้ไปวางตรงไหนอะขอลองหน่อยนะขอลองวางดูหน่อย นะครับ เอาลงยังไงอะ อ๋อมีเอียงได้ด้วยนี่ครับ โหน่าจะยากอยู่น่าจะต้องใช้เวลาศึกษาอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะเอาเป็นว่าตรงนี้คือโหมดสร้าง map นะครับน่าจะมีอย่างอื่นให้เราเลือกอีกเยอะนะครับแต่เราเพิ่งเล่นไงมันน่าจะมีของให้เรามาสร้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคสำรวจแค่นี้พอละน่าจะเสียเวลามาพอละเราไปแข่งอีกสักสนาม2สนามดีกว่านะครับ ขอเป็นแบบแข่งด่วนแล้วกันนะลองเป็นรถคันอื่นดูบ้างมีรถเจมส์บอนด์ด้วยนะอันนี้น่าจะได้มาจาก DLC นะเฮ้ยสวยอะ ดูดิผมชอบ texture ของเกมนี้มากเลยอะมันทำตัวสีตัว texture ของตัวโมเดลมาค่อนข้างสวยเลยอะ โห stat โคตรดีคันนี้เป็นCadillac Chevrolet เหรอนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ by Gucci ด้วยนะครับคันนี้เป็น รถที่ทาง Gucci กับ Hot Wheels ทำร่วมกันนะครับ ราคาคันจริงก็น่าจะหลักหมื่นนะครับ <laughs> หมายถึงของเล่นจริงๆนะราคาน่าจะหลักหมื่นนะผมไม่ชัวร์เหมือนกันเคยเห็นอยู่นะครับก็มีมาในเกมนี้ด้วยนะครับซึ่ง stat ดีมากนะครับอันนี้น่าจะได้มาจาก DLC ตัวไหนสักตัวนี่แหละเอาคันนี้นี่แหละเนี่ย Cadillac นี่แหละ แล้วก็อันนี้เลือกสนามเหรอ เอาสนามนี้แล้วกันเนี่ย สนามหนึ่งเนี่ยโอเคไป ลองดูนะครับ เอาเว้ยเอาเว้ย เค Cadillac โคตรเฟี้ยวดูแบบโคตรรวยดูแบบเจ้าพ่อมาเฟีย นะครับอันนี้ ทรงไม่โคตรแบบเจ้าพ่อมาก3 2 1ไป เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเบรกสไลด์นิดนึงในตัดโอ้ชนตูด ในตัดโอ้โหโคตรแรงคันนี้โคตรแรง <laughs> คันนี้แม่งแรงจริง โอ้โห <laughs> แซงเกือบยกฝูงว้าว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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่คว่ำ โอเค ในตัดหน่อยเบรก กระแทกกำแพงบางทีในตัด เบรก โอเคโอเค โอเคสวย แซงเรียบร้อยผมขึ้นที่หนึ่งแบบง่ายดายอะคันนี้บอกเลยว่าแรงมาก โคตรแรง ในตัดเหมือนเดิมครับผมมีเท่าไหร่เราใช้หมด บูท กูโดนแซงเอาชนอะไรวะเนี่ย ชิบหายตกมาอยู่ที่3โอ้โดนแซงแล้ว ชิบหายชิบหายชิบหายในตัด ชนตูดชนตูดหลบไปเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุด โอเคได้อยู่โอ้แล้วตกมาอยู่ที่4แล้วว่ะ ชิบหายเฮ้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 ยเอา <laughs> กดเกิดใหม่เลย นะครับโอ้ไปติดขอบพอดีกูตกมาอยู่ที่11เลย จากตอนแรกที่1แล้วนะ ผมอาจจะต้องฝึกเกมนี้เยอะนะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ไปชินการควบคุมจาก Forza มาพอมาเกมนี้แล้วงงหน่อยแต่จริงเกมนี้บังคับไม่ยากนะง่ายกว่า Forza เยอะคนเรื่องกันเลย นะครับ แต่ไม่ชินไง โอเค ในตัด บูทไปโว้สิ่งกีดขวางผมชนประจำเลยตรงเมื่อกี้ ชนแล้วความเร็วตกเยอะมาก โอเค โอเค โอเคสวย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่6นะ บูทขึ้นไป เฮ้ยสิ่งกีดขวางอีกแล้วชนประจำ ชนเก่งจริงๆนะครับ โอ้โห ดิฟหน่อยดิฟหน่อย ในตัดออกโค้งเอ้ยรถขวาง โว้ เข้าเส้นเข้าที่อะไรวะ นะครับ โอ้เข้าไปที่4เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาฝึกอีกเยอะนะครับโอเคต่อไปจริงๆเกมนี้เล่นไม่ยากเลยนะควบคุมง่ายมากนะครับแนวแบบว่า casual casual เล่นสนุกสนุกนะครับไม่ได้จริงจังมากนะครับสำหรับเกมนี้ ดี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 สนุกนะผมว่าโอเคเลย นะครับ โอเคเราลองเปลี่ยนมาเล่นแบบจับเวลาบ้างดีกว่านะเป็นไงวะ จับเวลาแล้วผมขอเปลี่ยนรถบ้างดีกว่าเมื่อกี้รถแรงแล้วก็จริงนะแต่ฝีมือเรายังไม่ได้วะ <laughs> นะครับ ยังไม่ได้จริงๆนะลองเป็นรถอันนี้ดีกว่านี่ Bone Shaker ดีกว่าเบรกดีความเร็วดีนะ อัตราเร่งก็ค่อนข้างโอเคการควบคุมอาจจะกลางๆเนี่ยครับ Bone Shaker นี่ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างที่จะเป็น signature ของ Hot Wheels เลยนะ นะครับคันนี้จะเป็น Bone Shaker สีแดงนะลายกระโหลกมีไฟด้วยอย่างเฟี้ยวนะครับโอเคไปลองดูนะหมดจับเวลา เราขอเปลี่ยนสนามเป็นอันนี้แล้วกันนะ ลองดูนะครับ สนามเด็กเล่นของโจ๊กเกอร์ โอเคไปครับผม เริ่มจับเวลา ไปครับว้าว โคตรไกลนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว ดิฟไปดิฟไปสวยๆสวยๆในตัดอ๋อคันนี้กดเป็นช็อตนะ คันนี้ในตัดกดเป็นช็อตนะไม่ใช่กดค้าง โอเค เร่งความเร็วเบรก ในตัด ว้าวสิ่งกีดขวางเฮ้ยโอ้ยเต็มที่เลยชนขอบเต็มๆเลยฮะ โอ้โหเสียเวลาดีงี้ นะครับ โอเค อันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะแค่จับเวลาแบบว่าเก็บเป็นสถิติของตัวเองเฉยๆ นะครับ ไม่มีเวลาที่เป็นเป้าหมายหรือเปล่า นะครับ โอเค เอ้ยตก <laughs> กดเกิดใหม่ก่อนนะโอเค โอ้ตกรางง่ายมาก โอเคเบรกเบรกเบรกโอเคสวย โอ้ทางแยกเอ้ยโอ้โหเกือบชน เอ้ยหมุนหมุน <laughs> รถหมุน เอาติดติดติดโอเคกลับมาได้โอ้ทุลักทุเลมากสนามนี้ โอ้งงอ่ะ นะครับงงมาก ยังไม่ค่อยชินนะ โอ้สนามนี้งงมาก ขอบรางไม่ค่อยจะมี โอเคทางนี้เราโอเคมีทางแยก ในตัดไปอืดโอเคเอ้ยหมุน รีบไปรีบไปโอเค อุ้ยลมเป่า <laughs> มีลมเป่าตกด้วย อุ้ยลมมันเป่าเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> โอ้สนามนี้โคตรมั่วเลยครับผม เล่นแบบมั่วมากๆนะครับผม โอเค อ้าว ยังไงวะเนี่ยงงหมดแล้วเนี่ย โอเค โอเค อ๋อมันสนามนี้มันแค่แบบ จับเวลานะครับเก็บเป็นสถิติของตัวเองเฉยๆนะ โอเค ตอนนี้เวลาของเราดีสุดอยู่ที่1 นาที 50 วินะครับ โอเคตอนนี้เราก็ต้องแข่งกับเวลาตัวเองนะครับ รอบนี้ขอให้ดีกว่ารอบที่แล้วนะ รอบนี้เริ่มรู้ทางแล้ว น่าจะขับดีขึ้น โอเคบูทไป ดิฟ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  ในตัด ว้าว โอ้ยลมเป่าลมเป่า โอ้ย ไม่ เฮ้ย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  ถึงวะถึงอยู่โอเคสวย โอเคนี้ดิฟหน่อยโอ้ดิฟไม่ออกมาช้าไปนะครับดิฟไม่ออก โอเค บูท ว้าว บูทไปว้าวเฮ้ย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 โอ้ยเอา กลิ้งเลยกูนะครับบอกเลยว่ากลิ้ง ในตัดไป บูทอีกทีหนึ่ง โคตรงงอะ สนามมันงงๆหน่อย โอเค ตรงนี้มีลมเป่าอีกแล้ว โอเคจบรอบแล้วนะครับคือสนามจับเวลานี่คือเราแข่งไปเรื่อยนะครับวิ่งไปเรื่อยจนกว่าเราจะพอใจนะซึ่งตอนนี้ผมพอใจแล้วนะครับ พอก่อน นะครับ เป็นประมาณนี้นะสำหรับเกม Hot Wheels Unleashed ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยนะแต่ว่าต้องฝึกเล่นนิดนึงนะในช่วงแรกนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าผมขับมั่วมากนะยังงงๆอยู่นะกับระบบการควบคุมนะแต่จริงๆมันไม่ได้ควบคุมยากนะคือผมแค่แบบชินกับการเล่น Forza มาไงพอมาเล่นเกมนี้แล้วแบบรู้สึกยังปรับตัวไม่ทันนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันบังคับง่ายนะบังคับง่ายแหละสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบ casual casual สนุกสนุกสบายๆนะไม่ได้ซีเรียสเกมนี้คือตอบโจทย์เลยจริงๆนะ สนุกใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่มีโหมดสร้าง map สร้างอะไรด้วยก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะมีขายใน Steam นะผมจำราคาไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ก็ลองไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะใน Steam นะมีขายอันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะอันนี้ผมเล่นแล้วผมชอบส่วนตัวนะค่อนข้างโอเคเลยสำหรับเกมแบบนี้นะครับมันดูแบบเล่นแบบชิลๆดีนะสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละลองมาเล่นให้ดูขำๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะไปฝึกเล่นให้มันดีกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมาเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า